สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายสำหรับหัวคลิปในวันนี้มันอาจจะดูรุนแรงไปสักนิดนึงแหละครับ กับการที่ว่าโกคูเขาต้องยอมเสี่ยงตายเพื่อแลกมากับการที่เขาจะได้รับ ultra instinct กลับคืนมาสำหรับวลีนี้น่าจะเป็นวลีเด็ดที่สุดเลยนะครับสำหรับมังงะดราก้อนบอล super ตอนล่าสุดเลยแหละครับกับการที่โกคูไปฝึกฝนกับเมรุตนะครับเพื่อเขาจะสามารถก้าวข้ามและกลับไปเป็น ultra instinct ได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนในศึกประชันพลัง หลายคนก็คงสงสัยแหละครับว่าแล้วอะไรล่ะคือเหตุผลที่ทำให้โกคูไม่สามารถกลับไปเป็น ultra instinct ได้มันคือเหตุผลอะไร ในเมื่อคนคนหนึ่งเคยสามารถเป็นได้แล้ว และทำไมอยู่ดีๆ มันไม่สามารถเป็นได้ขนาดนั้น มันมีแบบนี้ด้วยหรอ ซึ่งเหตุผลที่เราได้รับมาจากโกคูนะครับเป็นเหตุผลที่แบบโคตรจะมีเหตุผลเลยนะครับก็คือโกคูบอกเลยแหละครับว่าที่เราเป็น ultra instinct ได้หนที่แล้วน่ะเป็นเพราะว่าเราฟลุกน่ะ คือเหตุผลพี่แกนี่คือง่ายดีนะแต่เป็นเหตุผลที่พี่แกตอบแบบจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์ที่สุดแล้ว แต่สิ่งที่โกคูพูดมาทั้งหมดมันก็คือความจริงนั่นแหละครับเพราะแต่ละครั้งที่โกคูสามารถเป็น ultra instinct ได้นะครับมันเกิดจากการที่เขานะครับอยู่ภายใต้ความกดดันขั้นสูงนะครับเพราะว่าเขานะครับก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะตายหรือเปล่า หรือจะพ่ายแพ้หรือเปล่านะครับในศึกประชันพลัง จนทำให้เขานะครับระเบิดพลังการเป็น ultra instinct มาได้ โดยมีแก่นอย่างเดียวนะครับที่เรารับรู้ในตอนนั้นก็คือ ผู้ที่จะเป็น ultra instinct ได้จะต้องมีจิตใจที่ว่างเปล่าไม่ต้องคิดอะไรนะครับเพราะว่าหากคุณคิดไปแล้ว การเคลื่อนไหวของคุณก็จะเชื่องช้านะครับการที่คุณตัดความคิดไปได้คุณนะครับก็จะโจมตีโดยอัตโนมัตินะครับก็คือไม่ต้องใช้สมองในการโจมตีนะครับใช้สัญชาตญาณล้วนๆในการโจมตีและตั้งรับ และความเทพกับความ limited นะครับของ ultra instinct ก็คือมันเป็นเคล็ดวิชานะครับที่เหล่าเทวดาเนี่ยเป็นผู้ฝึกสอนนะครับหรือว่าใช้กัน และให้เทพทำลายล้างใช้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเทพทำลายล้างเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะทำได้นะครับเพราะว่าการที่ถึง ultra instinct มันไม่ได้หมายความว่าผู้ที่จะไปถึงเนี่ยจะต้องแบบมีพลังสุดแข็งแกร่งเลย มันไม่เกี่ยว มันเกี่ยวกับเรื่องใจล้วนๆเลยแหละครับเพราะว่าต่อให้คุณแข็งแกร่งเพียงใดนะครับแต่จิตใจคุณไม่แน่วแน่หรือว่านิ่งพอนะครับมันก็เป็นไม่ได้ ไม่แน่นะถ้ายำช้านะครับเขาเป็นคนที่มีจิตใจนะครับที่แบบว่าสงบเงียบนิ่งนะครับบางทีก็อาจจะเป็นก็ได้อันนี้ผมล้อเล่นนะไอ้ยำช้าไม่มีทางเป็นไปได้หรอกเอาแค่มีบทบาทในการต่อสู้เนี่ยยังแทบไม่มีเลยเรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะครับ เนื่องจากว่ามังงะดราก้อนบอล super ตอนล่าสุดนะครับได้มีเบาะแสนะครับเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเกี่ยวกับการที่ว่าโกคูจะเป็น ultra instinct ได้เนี่ยจะต้องเป็นยังไง คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ทราบดีใช่ไหมครับว่าการที่จะเป็น ultra instinct ได้จิตใจจะต้องเป็นยังไงใช่ไหมครับแต่ว่าเราอย่าลืมนะครับว่าขั้นตอนในการที่จะเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบว่ามีการบอกเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนนะครับคิดดูแล้วกันนะครับคนเรานะครับเวลาจะทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องเริ่มตาม step ใช่ไหมครับสมมติมี5 step เนี่ยก็ต้องไป 1 2 3 4 5 แต่เราตอนนี้นะครับรู้แค่ step ที่5นะครับก็คือการจะเป็น ultra instinct ได้นะครับจะต้องไม่คิดอะไรใช่ไหมครับในการต่อสู้ก็คือแบบว่าจิตใจให้มันว่างเปล่าที่สุด แต่เรานะครับไม่รู้ step ที่ 1 จนถึง step ที่ 4 ว่า ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการเตรียมความพร้อมอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้นะครับมีการเปิดเผยในมังงะดราก้อนบอลsuper นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแค่การสันนิษฐานของเมรุตนะครับแต่ว่ามันก็น่าจะเป็นการสันนิษฐานที่ถูกต้องนั่นแหละครับโดยอย่างแรกเลยนะครับเมรุตบอกแหละครับว่าตอนที่โกคูเนี่ยปะทะกับจิเรนนะครับในการเป็น ultra instinct เนี่ยที่แบบสมบูรณ์แบบได้นะครับก็คือโกคูอยู่ในสภาวะที่แบบไม่มีความพร้อมที่สุดเลยอย่างแรกเลยนะครับพลังก็แทบไม่เหลือแล้ว ไม่ได้อยู่จุดสูงสุดนะครับของพลังที่มีเต็ม perfect 100% เอาง่ายๆนะณตอนที่โกคูจะเป็น ultra instinct ได้ในตอนนั้น กับการที่โกคูจะเป็นแค่ร่าง Blue เนี่ยยังไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นได้เลย คือมันยากลำบากขนาดนั้นเลยนั่นแหละครับ แต่โกคูอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าร่างกายไม่เต็ม 100%แต่เขากลับเข้าไปสู่ ultra instinct ได้ และเขากลับมีพลังมากกว่าร่าง Blue เสียอีกเมื่อเป็น ultra instinct ได้ จึงทำให้จุดนี้สำคัญมากๆเลยนะครับสำคัญยังไง คุณอย่าลืมนะครับว่าเจ้าโมโรที่เป็นตัวร้ายของ dragonball super ในภาคนี้ มันมีวิชาในการดูดพลังใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็หมายความว่าถึงแม้ว่าโกคูเขาจะถูกดูดพลังนะครับโดยเจ้าโมโรก็ตามที แต่โกคูเขายังสามารถไปเป็น ultra instinct ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้โกคูก็ไม่ได้มีสภาพที่เต็ม 100%เขายังสามารถเป็น ultra instinct ได้ และการที่โกคูนะครับจะเป็น ultra instinct ได้ น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดแล้วในการที่เขาจะล้มเจ้าโมโรได้ และเหตุผลที่ 2 เลยที่โกคูสามารถก้าวข้ามและเป็น ultra instinct ได้ในตอนนั้นก็คือ เขาอยู่ในสถานะที่ว่าเขาไม่มีทางเลือกแล้ว เพราะถึงแม้ว่าเขาจะยอมแพ้ เขาไม่สามารถยอมแพ้ได้ เพราะหากเขายอมแพ้ เท่ากับว่าจักรวาลของเขาก็จะถูกลบลง เขามีทางเดียวก็คือสู้สู้แล้วก็สู้เท่านั้นนะครับ คือความเป็นความตายของเขาตอนนี้เนี่ยบอกเลยแหละครับว่ามันอยู่ในที่ 50-50 เลย จึงทำให้นะครับโกคูอยู่ในสภาวะที่เขานะครับจะเข้า ultra instinct ได้ง่ายที่สุดแล้วในตอนนั้น อันนี้ก็คือเป็นโจทย์สำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ เพราะยิ่งถ้าเขานะครับต่อสู้กับเจ้าโมโร่นะครับแน่นอนเลยว่าความสิ้นหวังเนี่ยมันมามหาศาลแน่นอน และประตูถัดไปนะครับที่โมโร่จะมาผมเชื่อเลยแหละครับว่าการต่อสู้ครั้งต่อไปนะครับระหว่างโกคูเบจิต้ากับเจ้าโมโร่เนี่ยน่าจะเป็นการต่อสู้กันนะครับที่โลก เพราะอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้นะครับโมโร่มันเริ่มส่งลูกน้องของมันมาที่โลกแล้วใช่ไหมมันยังไม่มาด้วยตัวเอง ซึ่งแน่นอนแหละว่าถ้านะครับมันรู้ว่านะครับที่โลกเนี่ยมีแร่สมบัติที่มันดีมากๆเลย หรือมีพวกโกคูกับเบจิต้าอยู่ที่มันต้องการตัวมากที่สุดเลยในตอนนี้เนี่ยมันนะครับมันจะต้องมุ่งหน้ามาอย่างแน่นอน และนั่นนะครับก็จะเป็นคำตอบเลยแหละครับว่าเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้กำลังถูกดูดกลืนเข้าไป คิดดูแล้วกันนะครับโลกที่โกคูรักนะครับกำลังถูกเจ้าโมโร่นะครับดูดกลืนพลังชีวิตไปโกคูนะครับมันต้องอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังนะครับและมันนะครับจะสามารถเป็น ultra instinct ได้อย่างแน่นอนนะครับในโลกอย่างแน่นอน จึงทำให้เราจะเห็นว่าในมังงะตอนล่าสุดนะครับโกคูเขายอมเอาชีวิตของเขานะครับเข้าไปเสี่ยงเลยนะครับอย่าลืมว่า โกคูที่ฝึกกับเมรุตไม่มีถั่วเซียนนะครับและไม่มีใครสามารถฮิวพลังให้โกคูได้มันก็เป็นการเสี่ยงตายอย่างหนึ่งของโกคูนะครับแต่ถ้าแลกมาด้วยการที่โกคูสามารถเป็น ultra instinct ได้นะครับก็น่าจะเป็นการตอบโจทย์ที่คุ้มค่าที่สุดนะครับที่โกคูนะครับเขายอมเสี่ยงในการที่เขาจะสามารถเป็น ultra instinct ให้ได้แต่ผมต้องขอย้ำก่อนแล้วกันนะครับว่าที่เมรุตเนี่ยมันกระทืบโกคูแล้วกระทืบโกคูอีกไม่ใช่หมายความว่าเมรุตมันสุดโหดกระโดดยิงนะครับจนโกคูไม่สามารถนะครับจะตอบโต้เมรุตได้แต่เป็นเพราะว่าโกคูนะครับมันยอมให้เจ้าเมรุตนะครับกระทืบมันเพื่อเข้า ultra instinct ให้ได้นะครับก็ต้องขอย้ำก่อนละกันเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยบางท่านอาจจะเข้าใจผิดแหละครับว่าเฮ้ยเมรุตมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอสามารถกระทืบโกคูได้คือโหดไม่โหดไม่รู้นะครับแต่อันนี้นะครับคือการฝึกนะครับโกคูยอมให้โดนกระทืบนะครับเพื่อเป็น ultra instinct นะครับแต่ถึงยังไงก็ตามทีนะครับพวกเราอย่าลืมนะครับว่าในปัจจุบันเบจิต้าก็ฝึกฝนด้วยเช่นกันและบางทีแล้วนะครับเขาอาจจะเป็นคนปิดศึกนะครับในการต่อสู้ครั้งนี้ก็เป็นไปได้เพราะถ้าใครยังจำกันได้แหละครับว่าเบจิต้าเขาก็มีปมอยู่นะครับโดยปมของเขาก็คือเขาเนี่ยเป็นคนที่มารุกรานนะครับดาวนาเมกมาก่อนนะครับจึงทำให้เขาก็มีแรงใจนะครับในการที่ช่วยเหลือชาวนาเมกนะครับให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับซึ่งบางทีแล้วก็อาจจะได้เห็นเบจิต้านะครับได้โชว์เทพๆก็ได้นะครับในศึกครั้งนี้และดูเหมือนว่านะครับพลังที่เบจิต้ากำลังฝึกอยู่นี้เนี่ยอาจจะเป็นพลังที่สำคัญก็ได้นะครับเราอาจจะได้เห็นเบจิต้านะครับได้เคล็ดวิชาใหม่ๆมาเพื่อพัฒนาตนเองนะครับต่อไปเพื่อให้เทียบเท่าโกคูให้ได้สักทีชีวิตที่แสนน่าสงสารนะฮะของเบจิต้าเขาก็จริงๆแล้วในตอนนี้เนี่ยมันมีประเด็นให้พูดคุยเยอะเลยนะครับก็ประเด็นเบจิต้าเต็มๆเนี่ยมันก็น่าพูดคุยอยู่นะครับแล้วก็ยังมีประเด็นนะครับของโกฮังอีกซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าโกฮังนะครับจะกลับมามีบทบาทอีกครั้งนะครับซึ่งผมก็รู้สึกชอบนะกับการที่ได้เห็นตัวละครหลากหลายในเรื่องดราก้อนบอลนะครับมันมีบทบาทบ้างนะครับบางทีเนี่ยบทบาทก็มีแค่โกคูกับเบจิต้ามันก็จะดูน่าเบื่อไปนะครับกระจายบทให้ตัวละครอื่นบ้างและดูท่านะครับเจ้าโมโร่เนี่ยก็น่าจะส่งนะครับศัตรูเนี่ยมาบุกโลกอีกมากมายมหาศาลเลยซึ่งก็ไม่แน่นะครับเราคงได้เห็นโกฮังนะครับได้โชว์พลังเทพๆอีกยาวๆเลยนะครับก็หวังว่านะครับอย่าเพิ่งบทนะโกฮังนานๆพี่แกนะครับจะมาทีนะครับเชื่อว่าแฟนๆดราก้อนบอลหลายคนก็คงอยากจะพบอยากจะเห็นแหละครับสำหรับเรื่องราวต่างๆของซุนโกฮังสำหรับใครนะครับที่เฝ้ารอดราก้อนบอลซิก้อนะครับก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับผมจะอัพตอนใหม่ให้ทุกคนได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันเนาะว่าจะลงตอน1 ทุ่มดีหรือตอนเช้านะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงนี้มันจะมีประเด็นไหนนะครับที่มันน่าพูดคุยมาสอดแทรกหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันแบบว่าเป็นประเด็นที่มันน่าพูดคุยจริงๆเนี่ยผมก็จะลงให้ตอนเช้านะครับก็เดี๋ยวซิก้อจะลงให้ตอน1 ทุ่มแทนนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงวันพรุ่งนี้ทุกคนได้รับชมอย่างแน่นอนและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเวลากด Subscribe เนี่ยอย่าลืมนะครับให้กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยเพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆนะฮะไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับบางที YouTube ช่วงนี้มันนะครับมันก็จะไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปความสนุกแบบนี้นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview นะครับ Figure Model Dragon Ball หรือพูดคุยอัปเดตข่าวสารต่างๆในนั้นนะครับทุกอย่างมีในนั้นหมดเลย สามารถนะครับไปตรงนั้นได้เลยนะครับโอเคละกันพรุ่งนี้จะเป็นคลิปอะไรนะครับเฝ้ารอชมด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณจริงๆครับไปแล้ว